ส่งเข้าคุกทั้งผัวทั้งเมียแจ๊บกับมินร่วมกันฆ่าลูกเลี้ยงแล้วเอาศพยัดใส่ถังน้ำโบกปูนเพื่ออำพรางคดีล่าสุดเกิดเรื่องลี้ลับที่สน.บางเขนเมื่อมีคนนึงนะคะเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่บนถังมรณะรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวแจ๊บเข้าเรือนจำไปแล้วแจ๊บยังยืนยันว่ามิ้นท์ภรรยาของตัวเองมีส่วนร่วมในการฆาตกรรมในครั้งนี้ด้วยแถมยังบอกอีกว่ามิ้นท์เป็นคนลงมือก่อนและล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนสน.บางเขนนำตัวมิ้นท์มายื่นคำร้องขอศาลฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา 12 วันข้อหาร่วมกันฆาตกรรมอำพรางศพแต่ในการสอบสวนมิ้นท์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานอกจากนี้ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้ระบุว่ามิ้นท์ไม่ได้นำหลักทรัพย์มาวางประกันตัวเกรงว่าหากปล่อยตัวชั่วคราวไปทั้งที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีและยากแก่การติดตามตัวมาดำเนินคดี
มันก็ร่วมกันนะครับ
ร่วมกันเหรอ มิ้นทำน้องยังไงบ้าง
ต้องผมจำไม่ได้แล้วต้องดูในคลิปครับ
ต้องดูในคลิปเหรอ
ใครคนตีคนแรก
ทุกอย่างอยู่ในคลิปหมดครับ คลิปก็อยู่ที่ตำรวจแล้วครับ
ทำไมเราถึงทำน้องแบบนั้นน่ะ
มาหลายครั้งแล้วครับ
ยังมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นที่สน.บางเขนเพราะเมื่อคืนช่วงประมาณตี 3มีคนเห็นเด็กผู้หญิงนั่งอยู่บนถังที่น้องปีใหม่ถูกฆาตกรรมนั่งห้อยขาอยู่ทำเอาตกใจกันหมดและยังมีเด็กอายุ3 ขวบทำท่าทางเหมือนเล่นโบกไม้โบกมือทักทายใครบางคนทำมือส่งจูบตามประสาเด็กตรงที่ถังวางอยู่ด้วยตำรวจสน.บางเขนถึงขนาดต้องย้ายถังกลับไปในที่ลับตาคนเพื่อความสบายใจของคนที่อยู่ในโรงพัก
เที่ยงคืน
มีพี่คนหนึ่งที่เขานั่งอยู่ด้วยกันอ่ะเขาเห็นว่ามีน้อง เป็นรูปร่างน้องผู้หญิงนั่งอยู่บริเวณถัง ก็
เราเข้าไปเก็บห้อง
เดินเข้าพยายามวิ่งพยายามมองกันอยู่อะฮะว่าเป็นอะไรแต่น้องก็บอกว่า
นะ เข้าไปเก็บ ตอนไหน
เป็นเห็นรูปเป็นรูปเด็กผู้หญิง
เอาเข้าเลยเดี๋ยว
อ่า
มานั่งอยู่
คนถือกุญแจยังไม่มา
ฮะ
แต่ก็ไม่ได้แบบเข้ามาดูไหมหรือว่าแบบ
ก็
เมื่อวานแล้วยังไม่ว่าง
ขนลุกกันนะฮะก็เลยน้องอีกคนก็พยายามมองพยายามเข้ามาดูว่าใช่หรือเปล่า หรือว่า เป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจ
อืม
ฮะ
ตอนนั้นแล้วรู้เลยไหมว่าถังนี้คือถังที่เกิดเหตุ
รู้ครับรู้
เขาก็ทำอย่างเงี้ย
บ๊ายบายใครบางคน
บ๊ายบาย ใช่ใช่ เขาก็จุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็เลยถามเขาว่า
หรอ
น้องน้องคุยกับใคร พี่เขาบอกเนี้ย
คือตอนนั้นกี่โมงคะ
หืม
ตอนนั้นกี่โมง
กี่โมงอะ ช่วงกลางวัน เพราะว่าเอาช่วงก่อนเที่ยง
อ่า
เพราะว่าพาน้องเขามาฝากจะออกไปเซเว่นมันร้อน
อืมอืม
ก็เลยเดินมาฝากไว้
กลางเย็นๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่เย็นค่ะ ประมาณ11 โมงก่อนเที่ยง
อ๋อ แป๊บเดียวเองอะ
เมื่อวานเราอยู่
อืม
น้องคือน้องเห็นเขาสะกิดบอกมาว่าแบบ
เออ
ไม่รู้ว่าเขาเจออะไร แต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครก็พาเขาเดินออกไปด้านหลัง
อืม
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 แล้วเขาก็เลยบอกเขาก็โบกมืออย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย ก็ถามเขาว่า อะไรลูก
เออ
เขาก็บอกว่าพี่เขาผู้หญิงเนี่ย
ตรงถังเลยแถวแถวนั้นไหม
ไม่รู้ว่าตรงถังหรือไม่ตรงถังเขาชี้ไปตรงนั้นน่ะ
เรารู้มาว่าตรงนั้นมีถัง
น้องเขาเหรอคะ
ไม่เราอะ
ตอนนั้นนะแม่รู้ไหมว่าตรงนั้นไม่
รู้สิพอรู้ปุ๊บก็เลยบอกเออไม่มีอะไรลูกพาก็เดินออก
แต่ในใจเราคิดว่ามันแปลกไหมตอนที่ลูก
แปลกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีไข่
อื
ก็แค่นั้น
ม
เมื่อวานนักข่าวตอนนั้นนักข่าวไปกันยังครับ
หืม
เมื่อวาน
ก็มาไม่เห็นมีไข่นี่
อ๋อแสดงว่าน่าจะเสร็จกันหมดแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
อือฮะไม่เห็นมีไข่
อ่า
เอาไปตรงในห้องทนาย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ